ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
ทีนี้เองต้องนอนแยกห้องเลยเด้อ
ทำไมล่ะพ่อ
เอ้าก็เองโตแล้วนี่
เอ้าทีพ่อล่ะโตแล้วทำไมไม่แยกห้องกับแม่
เฮ้ย บัดคำสิว่าขัด
อ้าย
เอ้าไม่ยัง
จะเฮ็ดอีหยังเนี่ย
เฮ็ดคลิป
จะอึดเวียกปานนั้นบ่มาเฮ็ดผีบาผีบออยู่นี่แหม หาเฮ็ดงานสิบ่ดีกว่าบ่ เว้นนี่
เย้
เอ้ย เอ้ย เอ้ยจะมาหาผู้ใดโอ้ยบักแห้งมึงเอ้ยกูแม่นว่าผู้ใดแม่ สัมพ่อละลูกมันมีแต่ผู้หญิงแม่ มึงไปถอดออกเดี๋ยวนี้กูอยากอายเขา ของผ้านี่แม่ อ้าย
ไม่ยัง
ขนมจะเฮ็ดแล้วหรือยัง
ไม่แล้วแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วจะคือบ่เก็บใส่ถุงเนี่ย บัดแนวอย่างนึงอะนะ บ่บอกคือเฮ็ดดีแท้ แห้งมึงเอ้ย อ้าย
เมีย
วันพ่อปีนี้จะบ่ไปเยี่ยมพ่อบ่
บ่แล้วบ่ได้ไปละ
อ้าวเป็นหยังเจ้าจังบ่ไป
เอ้าพ่อไอ้บ่ได้ป่วยไหม
พ่อเจ้าบ่ได้ป่วย
แม่น
โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ย
โอ้คือง่วงตัวเฮ็ดขนมนี่ยิง
อิหยังเลย
หาแนวมาแก้ง่วงเลยนะง่วงนอนวะ
เออ เป็นจังได เซาง่วงแล้วบ่
แค่แน่เดี๋ยวแค่แน่แล้ว
เอาอีกบ่
บ่
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรล่ะไปชา
เมื่อวานนี้หนูไปทัศนศึกษา
ทำไมอ่ะ
สนุกมากเลย มีสัตว์เยอะแยะ ครูก็เลยบอกว่า นี่ไงเสือดาว แล้วสรุปใครผ่อนล่ะพ่อ
พ่อผ่อนมัน คำสิบอก เย้
อ้าย
เมีย
ข้าวจะกินอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อ้าวกินอิ่มแล้วเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เออ นั่นละ มองมาแนมหน้าอีก
พ่อพ่อ
อะไรเชียร์
หนูไปโรงเรียนมีแต่คนทักว่าสวย
มีแต่คนทักว่าสวยเฮ้ยก็ดีนี่ลูก
ใช่
แล้วเอ็งไปกี่โมง
ไป 10 โมงพ่อ
เฮ้ย หมดคำสิเว้าคัก
เดวิดเดวิด
มีอะไรล่ะ
ยังมีเงินอยู่200นี่สิเฮ็ดอีหยังดีเหรอ
จักตัวแล้ว
เออไอ้วิทย์
มีอะไรล่ะบ้านี่
มื้อนี้เลขออกเด้ ยิงว่าสิเอาเงิน200นี่ไปต่อทุนซะก่อน
ไปต่อทุน
แม่น
เอ้าแล้วตัวซื้อกับข้าวแล้วบ่
ก็บ่แล้ว
เอ้าไปยังก็บ่ซื้อ
ยิงว่าสิบ่กินข้าวเด้มื้อนี้
ว่าสิบ่กินข้าวมื้อนี้
แม่น
เฮ้ย
อดเอาซะก่อนเด้ออ้ายมื้อเดียว
เฮ้ย
เดวิดเดวิด
มียัง
อ้าวนี่
อิหยังล่ะนี่
มีตัดเล็บ
เอามีหยัง
ตัดแน่เล็บนั่น กูเจ็บ
เฮ้ย
แสบก็แสบ
เฮ้ย เอายิง
เป็นหยังเลยนี่
ลูกเฮาทั้งมีผู้ใดตื่นแต่เดี๋ยวนี้
บ่ทันมีไผตื่นมา
มันก็ตื่นสวยครับ ตื่นสวยแน่
โอ้ย มันจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
9 โมงสิ 10 โมงเลยเด้นี่แม่
ดีตัวที่ลูกมันสวย
เอ้า แม่นก็วางกัน
จะมักแต่ลูกขี้ร้าย
เฮ้ย
อ้าย
มีหยัง
จะเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่งมัน
เบิ่งเฮ็ดหยัง
ได้แยงสิคือสิดีซั่นดอก
ได้ใหญ่ๆจังซี่คือสิดี
แม่น
ไปเกิดใหม่
พ่อ พ่อ พ่อ
อะไรล่ะพิชา
เวลาคนเล่นกีฬาก็ต้องใส่ชุดกีฬาใช่ไหมพ่อ
เออ ก็ใช่ ทำไมลูก
แล้วเวลาไปดูหมอลำล่ะพ่อ ทำไมไม่ใส่ชุดหมอลำ
เฮ้ย
หนูละงงจริงๆ เลย
หมดคำสิเว้าครับ